ลูกชายบ้านนี้เรากินนมโหดมากนะคะ เพราะว่ากรรมพันธุ์เราเตี้ยแล้วเราก็อยากให้ลูกเราสูงนะคะ แล้วเด็กๆก็อยากสูงเองด้วยนะคะ เวลามีโค้ดส่วนลดในช่องทางไหนลิงก็จะกดใส่รถเข็นแล้วก็กดสั่งมาตุน อันนี้เป็นสต็อกตุนประมาณ หนึ่ง เดือน หรือบางทีเด็กๆกินกันแบบไม่ถึงเดือนก็ก็หมดแล้วทุกคนนะคะ เวลามาลิงก็ต้องมานั่งแกะพลาสติกแบบนี้ให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวมาเรียงซ้อนข้างตู้เย็นเขาก็จะใส่เติมสต็อกเอง จริงๆในตู้เย็นยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ก็เตรียมไว้ก่อนแล้วก็อันนี้คนโตจะกินเป็นโปรตีนนม A2 นะคะเขาจะเป็นนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เลือกแต่แม่วัวสายพันธุ์ดีที่ให้โปรตีน type นี้ใกล้เคียง type นมแม่มากที่สุดอ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิตามินที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้อ่าแต่มันอาจจะไม่เยอะมากนะก็คือส่วนคนเล็กเขาจะกินเป็นตัวนี้ ช่วงนี้เขาจะชอบรสชาติของ Foremost โฟร์ Plus ต้องเป็น โฟร์ Plus ด้วยนะ เคยซื้อ สาม สาม Plus ก็ไม่ชอบบอกว่ารสชาติไม่เหมือนกัน โฟร์ Plus จะให้ dha กล่องหนึ่งเนี่ยได้ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วก็มีตัวขับถ่ายด้วยเขาบอกอร่อย แล้วก็เนี่ยสารสกัดวิตามินเยอะเลย